นี่ครับบรรยากาศช่วงตอนเย็นครับพระอาทิตย์ ก่อนพระอาทิตย์จะตกบรรยากาศดีมากโอ้โหนี่น้องตุ๊กกับน้องเปาบอกเลย นะ เดี๋ยวแป๊บนึงปู่ไปถ่ายคลิปบนโน้นก่อนแป๊บ นะ โอ้บรรยากาศดีมาก ไปตกแต่งทางเดินมาแล้วครับโน่นไปจุดชมวิวตรงนู้นเดี๋ยวได้พาไปชมทะเลกันดูนะ บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์จะตกนะ เดี๋ยวแป๊บนะอยู่กับน้องก่อนแป๊บนะ นะแป๊บนึง ปู่เดินไปตรงนู้นแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวลงมาแป๊บนึง นะ อยู่ที่บ้านก่อนอยู่ที่บ้านก่อนแป๊บนึง ปู่เดินมานี่นะแป๊บเดียว นะ ก่อนพระอาทิตย์จะตกครับนะไปชมบรรยากาศเดินชมบรรยากาศไปตกแต่งทางเดินมาแล้วครับ นะ ตกแต่งทางเดินมาแล้วโอ้จะพาไปชมบรรยากาศ ไปชมต้นไม้ตรงนี้ก่อนพระอาทิตย์จะตกครับบรรยากาศก็ดีมากฝนเพิ่งตกตอนเที่ยงครับ ฝนตกตอนเที่ยงแล้วก็นี่ฝนแรงใหม่ๆเดินชมมันอยู่โอ้มีดอกไม้สวย ดอกยองคนขาวสวยโอ้โห ตกแต่งทางเดินมาแล้วครับ บรรยากาศดีมาก เมื่อก่อนพระอาทิตย์จะตกไป ดูบรรยากาศไปดูทะเล พาไปดูทะเลเลยวันนี้โอ้บรรยากาศ คนเห็นเพียบเลย นู่นพระอาทิตย์จะตกโอ้โห สวยๆเลย สวยๆเลย ไปชมดิ ไปเดินชมดิ พาเดินชมบรรยากาศ นี่ดอกไม้ ดอกกระดุมทอง สวยๆเลย มาชมดอกไม้ตลอดทางชมต้นไม้ชมอะไร นะบรรยากาศดีมาก โอ้โหสุด นี่ก็ ต้นกล้วยเพียบ ไปเดินชมดูตกแต่งทางเดินไปแล้วครับ ตกแต่งทางเดินไปแล้วเนี่ย ขนมขนุนใช่ไหม โอ้บรรยากาศช่วงเย็นๆขนุนเป็นดอกมากครับนะต้นนี้ นะแต่ว่าเป็นขนุนเนื้ออ่อน เป็นขนุนเนื้ออ่อนนะ โอ้โหแดดแรง นะครับ ก็เดินชมได้นะชมต้นไม้ชมอะไร นะ ชมพู่มะเมียก็กำลังออกดอกครับ นะ ชมพู่มะเมียก็ได้กินนะ โอ้โหนี่ก็ นี่เป็นบรรยากาศ นู่นต้นนู้นก็มีโอ้เต็มต้นเลยต้นนู้นโอ้โห ข้างบนนู้น เห็นไหม โอ้ข้างบนนู้นแดงหรือแดงเถือกเลย โอ้ แล้วก็ ขนุนเพียบ นั่นทุเรียนนั่นไงไหมนะ พันหมอนทองครับพันโบราณนะ นี่ครับ หมอนทองรุ่นแรกครับ นี่ครับตกแต่งทางเดินไปแล้ว นี่ครับ นะมาเที่ยวชมดูนะ เดินเที่ยวก่อนพระอาทิตย์จะตกครับนะ บรรยากาศดีมาก นี่ครับ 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 โอ้โห บรรยากาศนะ สุดยอด มีเครื่องกีดขวางมีขอนไม้มีอะไรนะ ให้ขึ้นไปชมบรรยากาศ นี่ครับขึ้นมาเดินยืนชมบรรยากาศได้ โอ้โหยืนชมภูเขา นะ ยืนชมภูเขาเป็นขอนไม้นะ นี่ครับ ขอนไม้นะ บรรยากาศดีมากนะ มาชมกันดู เดินเที่ยวพักผ่อน อันนี้ตรงนี้ชมภูเขา มีระยะใกล้ระยะไกลระยะใกล้ ภูเขาใกล้ๆ แล้วก็ ขึ้นบันไดนี้ไปเลย ตกแต่งทางเดินไว้แล้วครับ ตกแต่งทางเดินครับนี่ตกแต่งทางเดินใหม่ๆเลยมาพาไปชม นี่ครับ นี่นะ กางเต็นท์พักผ่อนได้นะ กางเต็นท์พักผ่อนได้มุมไหนที่ชอบมุมไหนก็ตกแต่งสถานที่ให้ได้ครับ ตกแต่งใช้จอบใช้อะไรนะถากหญ้า นะ โอ้บรรยากาศดีมากเลย นู่นก็ไปทำทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ภูเขาลูกใหญ่นู่นมีทางขึ้นอยู่ ข้างต้นไม้ เห็นไหม บรรยากาศ พัฒนาไปเรื่อยนะที่ kohsamui นี่ครับบรรยากาศโอ้โห พระอาทิตย์กำลังจะตก ขึ้นทาง ทำเป็นมีทางขึ้นบนภูเขาขึ้นมาจากเขาลูกนั้น เขาลูกเล็กนะ คุยกับคุณเขาลูกใหญ่นะโอ้โหขึ้นไปทางหุบเขานะเป็นหุบเขานะหุบเขาเลยโอ้ขึ้นไปเที่ยวทั่วเลยนะโอ้ นั่นเป็นที่ดินของประชาชนนั้นนะ ชาวสวนที่ kohsamui เขามีสวนมะพร้าวถึงข้างบนโน้นบนยอดเขา โอ้นี่เป็นแปลงเลย โอ้มาชมดูนะ บรรยากาศดีมากครับ โน่นทะเลอยู่ตรงโน้นครับเดี๋ยวขึ้นพาขึ้นไปชมดู นี่เดิน เดิน ขึ้นไปได้ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ นี่ก็ เดินเลียบไปริมๆนี่นะ โอ้นี่ นี่ นู่น บรรยากาศโอ้สวยมาก โอ้ก่อนพระอาทิตย์จะตกครับ นี่บรรยากาศต้นสตอสวยโอ้บรรยากาศมันเที่ยวชมมาดูนะ พักผ่อนนะออกกำลังกายด้วยครับ ได้ออกกำลังกายด้วย โอ้โหนี่ นะ มาชมพระอาทิตย์ ก่อนพระอาทิตย์จะตก จะตกทะเลครับ นะ บรรยากาศดีมากนะตกแต่งทางไว้แค่ตรงนี้ครับ นะจะได้เห็นทะเล ทะเลอยู่ตรงนี้ โน่นเห็นเกาะสี่เกาะห้าอยู่ตรงนั้น พระอาทิตย์ก็เลื่อนไปตกตรงนู้นนะ พระอาทิตย์ก็เลื่อนไปเรื่อยนะ ช่วงนี้ก็พระอาทิตย์ตก คล้อยไปทางโน้นหน่อย ไปทางนี้ นี่บรรยากาศนี่ ยืนชมนี่โน่นเห็นเกาะสี่เกาะห้านี่ โอ้บรรยากาศ อ่ะอันนี้คงแค่นี้ก่อน โน่นเห็นเกาะสวยๆ โอ้แต่พระอาทิตย์ไปตกตรงนั้น เดี๋ยวจะไปยืนชมพระอาทิตย์ตรงนี้นะ ชมพระอาทิตย์ตรงนี้นะ นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลย นะสุดยอด ต้นไม้ต้นอะไรเยอะแยะต้นสตอนะเพียบ มะพร้าวก็มี มะพร้าวมีทั่วทั้งสวนนะ เป็นสวนมะพร้าวนะ เป็นสวนมะพร้าวแล้วก็ปลูกเงาะปลูกอะไรเสริมเข้าไปนะ มีลูกเนียงมีสตอมีอะไรเยอะนะ โอเค นี่ครับบรรยากาศดีมาก มาตกแต่งทางเดินไว้ครับ นี่ครับนะเนี่ยตกแต่งไปทั่วนะตกแต่งต้องตกแต่งใหม่ไปเรื่อยๆนะเพราะหญ้ามันจะขึ้น หญ้ามันจะขึ้นใหม่อยู่ตลอดนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่ต้องไปตัดพวกกิ่งไม้นั้นนะจะได้เห็นทะเลชัดเจนนะ นี่ครับนี่ก็เห็นทะเล นะบรรยากาศ โอ้เห็นพระอาทิตย์ตกทางด้านนู้น นะ ไม่ตกทางด้านนี้พระอาทิตย์เลื่อนไปตกทางด้านโน้นแทนนะโอเคยังไงก็แวะมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะมากางเต็นท์พักผ่อนแล้วก็เดินเที่ยว นะเดินเที่ยวพักผ่อน มองเห็น ดูรถที่ถนนเนี่ยตรงนี้นะเห็นเกาะด้วยโอ้ นี่ ถ่ายเห็นรถที่ถนนแล้วก็เห็นเกาะที่ทะเลในทะเลเห็นทะเลเล็กๆเห็นทะเลเห็นเกาะเล็กๆในทะเลนะเยี่ยมมากสุดยอด นะยังไงก็มาเที่ยวชมมาอะไรมาพักผ่อน กางเต็นท์พักผ่อนในสวนโอ้บรรยากาศดีมากสุดยอดนะ นะก็มาเที่ยวชมมาเที่ยว kohsamui มาเที่ยวแวะมาเที่ยวชมในสวนกางเต็นท์พักผ่อนในสวนบรรยากาศดีมากสุดยอดนะ โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยนะทางเดินสะดวกมากครับ ตกแต่งทางเดินเดินเข้ามาสะดวก นะ เดินเข้ามาสะดวกมากๆนะมาชมบรรยากาศนะ มาชมบรรยากาศที่ทะเลนะ บรรยากาศในเกาะเล็กๆที่ทะเลโน่นเกาะเล็กๆที่ถัดจากเกาะที่สามเกาะนั้นไป นั่นเกาะที่มันเป็นจะเห็นเกาะเล็กๆเล็กๆเลยเนี่ยเหมือนตะปูเนี่ย นะตรงนั้นตรงที่ท่าดอนสักครับที่ท่าเรือเฟอร์รี่จะออกตรงเกาะนั้นนะ ออกมาจากเกาะนั้นแล้วก็มาที่ kohsamui นู่น อยู่ถึงก่อนจะถึง ถึงบ้านดอแล้วโน่นโน่นโน่น นะ ที่ท่าเรือที่สุราษฎร์นะ เกาะเล็กๆโน่นไกลๆนี่โอ้แจ๋วเลยเห็นเลยเรือเฟอร์รี่เลยเรือเฟอร์รี่จะออกจากที่เกาะนะเกาะเล็กๆโน่น นะเขามีสามเกาะนี่อยู่เกาะนี้อยู่ในหมู่เกาะที่ kohsamui ครับนะ โน่นโน่นโน่น อันนั้นก็รีบๆนู้นก็เป็นเกาะไกลๆกับเกาะนมสาว นะโอเคยังไงวันมาเที่ยวชมได้มาพักผ่อน นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่บรรยากาศโอ้ย มีทางเดินนี่มาขึ้นบันไดเดินผ่านนะก็เห็นหมดเลยนะโอเคนะยังไงก็มาเที่ยวชมมาก่อนนะเยี่ยมมากสุดยอด บรรยากาศดีมากสุดยอด มุมกว้างมุมกว้างหมดทะเลมุมกว้างเห็น นี่ด้วยเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยกำลังจะรับจะตกนะตกทะเลเราจะตกทะเล โอเคครับมาโอ้เยี่ยมมากสวยสุดยอด โอ้ สวยมากบรรยากาศดีมาก อ่ะช่วงเย็นบรรยากาศช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก สุดยอด